ตาผมขอถามเลยว่าตรงนี้เป็นพื้นที่มรดกไหมหรือว่าตามาซื้อเองหรือว่ายัง
มรดก
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับตา
ของพ่อ ครับ
โอ้โห
เพิ่งออกโฉนด
เพิ่งออกโฉนดใช่ไหมตา ตาแกหัวเราะเพิ่งออกโฉนดไม่เคยมีวัวแบบนี้เลย
เขาซื้อ ครับไม่เคย
มองแล้วมันต่างกับวัวบ้านๆยังไงตา
ต่างเยอะ
เอาเป็นความรู้สึกของตาตาชอบแบบไหน
ถ้า ชอบอันนู้นก็ ชอบนี่ก็ชอบอันนู้นชอบเลี้ยงง่าย
เวลาตามองวัวงามงี้ตารู้สึกยังไง
รู้สึก ดีใจ
รู้สึกดีใจใช่ไหม
ครับดีใจมาก
นี่
เพราะวัวสวย
เพราะวัวสวยนี่แน่นอนจริง
ครับครับ
เดี๋ยวผมให้ดู ตาแกชอบวัวแดงตัวนี้นะครับแกบอกว่าดีใจที่ได้มองวัวสวย เวลาเรามีวัวสวยแบบนี้คือ
ครับ
มันภูมิใจใช่ไหมตา
ภูมิใจ
นะ
มีกำลังด้วย
นี่ครับผม
ครับผม
โอเคเอาเป็นว่าชอบใครชอบมันนะครับผมการเลี้ยงวัวนะครับไม่มีใครถูกใครผิดนะครับ
ครับครับ ครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่า FC นะครับผม ติดต่อมานะครับอยากให้มาถ่ายฟาร์มของคุณพ่อแกนะครับผมนี่อยากเห็นคุณพ่อออก YouTube นะครับวันนี้ก็มาจัดตามคำขอแล้วนะครับผมวัวเยอะมากครับผมแล้วก็มีวัวงามด้วย2ตัว นี่ ตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเข้าไปหาข้างในเด้อ ก่อนจะเข้าไปหาคุณตานะครับเดี๋ยวให้ดูคอกวัวก่อนนี่ คอกวัวในตำนานเลยก็ว่าได้ครับนี่ โอ้โห อาจจะเข้าไปดูข้างในไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ใส่บูทมานะครับ นี่ คอกวัวในตำนานเลยครับเห็นที่กินฟางกินหญ้าไหมครับโอ้โหอย่างสวย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน โอ้นี่ฝั่งนี้เป็นที่ใส่ฟางครับ ข้างหลังก็จะเป็นที่ปล่อยวัวนะครับช่วงไม่ได้ทำนานะครับ คุณตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณตาแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อนายควรแว่นดำหมู่12ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์23ตัว
23ตัว
ครับผม
ตัวเมียกี่ตัวครับได้นับไหม
20
ตัวเมีย20
22
โอ้ครับผม
22
ตารู้ไหมว่าลูกชายอยากให้มาถ่าย
ไม่รู้
นี่ครับผม ลูกชายนะครับอยากเห็นคุณตาออก YouTube นะครับอันนี้คือเรื่องจริงครับผม
ครับ พวก
วัวตัวแรกเลย
ตัวแรก พวกพันธุ์ไทยนี่แหละ
วัวตัวแรกคือพันธุ์ไทย
ครับ
ไอ้ที่จุงๆนี่คืออะไร
ซื้อมา
เพิ่งซื้อเขามา
ครับผม
ซื้อมานานยัง
ได้3 เดือนแล้ว
ไม่ต้องตื่นเต้นครับคุณตานี่คุณตาตื่นเต้นนิดนึงนี่ครับซื้อได้3 เดือนใช่ไหม
ครับผม
ลูกชายซื้อมาเท่าไหร่ครับ ลูกชายซื้อมาหรือตาเป็นคนซื้อมา
ลูกชาย
ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ยแพงไหม
ไม่รู้
ไม่ทราบราคาเลยใช่ไหม
ไม่ทราบครับ
เดี๋ยวผมให้ดูด้วย สวยไหมตาชอบไหม
ชอบครับ
นี่คุณตาแกชอบวัวสีแดงใช่ไหมตา
ครับสีแดง
น่าสีแดงแดงคุณตาใช้พ่อคุมฝูงไหมหรือว่าผสมเทียม
ส้มเทียมบ้างครับ
อ๋อผสมเทียมเนาะส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
ครับผมตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้ว
โอ้ ตั้งแต่อายุ25 ปีแล้ว
ตั้งแต่อายุ25 ปี
ครับผม
ปัจจุบันกี่ปีแล้ว
79 ปีแล้ว
79 ปีโอ้โหเป็นพี่ของคุณตาวิเชียรอีกนะครับผม
ครับ
ประสบการณ์เนี่ยโอ้โห
เริ่ม พ่อแม่ให้มา
ครับผม
เริ่มตั้งแต่
กี่ตัว
4 ตัวเลี้ยงมาค่อยออกลูกเรื่อยเรื่อยมา
ครับ
ขายบ้าง เก็บไอ้ไหนสวย เก็บบ้าง
พ่อแม่ให้วัวตั้งแต่ตอนตาอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ25 ปี
ทำไมถึงให้ในช่วงนั้นครับเพราะว่าอะไรตา
แต่ก่อนไม่ได้เรียน
อ๋อครับผมเมื่อก่อนไม่ได้เรียน
ครับผม
พออายุ25 ปีพ่อแม่ก็ให้วัวเลี้ยง
ครับผม
ก็เลี้ยงยาวมาเลย
ยาวมาเลย
โอ้เมื่อก่อนเลี้ยงแบบไหน
ตามปล่อยตามทุ่งนา
ครับผม แล้วยังมีต้นตระกูลเขาอยู่ไหมตาตอนนี้
มี
ตัวไหนครับ
ตัวแก่
อันนี้เป็นวัวสาวเพิ่งซื้อมาเหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
นี่แต่เรื่องราคาแกไม่ทราบนะครับ
ไม่ทราบ นี่ตั้งแต่แรกมา
ครับ เดี๋ยวพามาดูครับผม
จอย
ตัวจอยๆนี่ใช่ไหม
ครับผม
ตัวแม่นั่นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือรุ่นต้นตระกูลเลย
ครับต้นตระกูลเลย
ต้นตระกูลเลยกี่ตัวแล้วลูกเขา
โอ้ย7 ตัวแล้ว
ลูก7 ตัวแล้วโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
ครับ ครับผม
เลี้ยงง่ายไหมตา
ง่ายง่าย
นี่
ง่ายกว่านี้
ง่ายกว่าวัวงาม
ครับ
ไอ้ตาก็พูดตามความเป็นจริง
จริงๆครับ
ครับผม เลี้ยงวัวสนุกไหมทำไมถึงเลือกที่จะเลี้ยงวัวมายาวนานขนาดนี้ตา
โอ้ยสนุกบ้าง
สนุกมากเลยใช่ไหม
อ่าน
นี่ <laughs> ครับผม มันมีความสุขยังไงบ้างครับตา
ความสุข เนี่ย ตอนออกลูก
ตอนออกลูกใช่ไหม
ก็ได้ขยายพันธุ์มา
ครับโอ้คุณตาเลี้ยงวัวมาตั้งแต่หนุ่มๆเลย
ครับหนุ่มๆเลย
แล้วมาเจอแม่บ้านยังไงตาช่วงนั้น
แม่บ้าน นี่25 ปีเหมือนกันเลย
ตาไปเจอแม่บ้านตอนอายุ25 ปีเหมือนกัน
ครับ
อ๋อช่วยเลี้ยงวัวกันมาใช่ไหมตา
ช่วยครับ
โอ้เท่าที่เคยเลี้ยงวัวมาเยอะที่สุดได้กี่ตัว
30 ตัวบ้างอะไรบ้าง
เรามาดูฝั่งนี้หน่อย
บุกนู่น
ปลูกหญ้าไว้ไหม
บุกบ้าง
ปลูกบ้าง
ครับผม
นี่ครับ วัวงามก็จะมีไม่กี่ตัวเนาะตาเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นวัวแบบวัวไทยเนาะตาเนาะ
นี่ วัวไทยครับ
ครับผม นี่วัวทรงประมาณสัก120บวกครับ
ครับ
ตาเลี้ยงยังไงบ้างปัจจุบัน
ให้ ฟางบ้างให้หัวอาหารบ้าง
ฟางบ้างหัวหารบ้าง
ครับผม
แล้วแต่บางวันใช่ไหมตา
บางวันครับ
ครับปัจจุบันเลี้ยงวัวมันต่างกันกับสมัยก่อนไหมตา
ครับต่างกันต่างกัน
ต่างกันยังไงตา ต่างกันยังไงบ้าง
แต่ก่อน นี่ มันต้องใช้ไอ้นี่
ครับ
หัวอาหาร
เมื่อก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ถึงต้องใช้หัวอาหารครับตาตาคิดว่าเพราะอะไร
เพราะไม่มีที่เลี้ยง
มันไม่มีที่เลี้ยงเหมือนเมื่อก่อนเนาะตาเนาะ
ครับเหมือนมาก่อน
เดี๋ยวนี้มันเหมือนว่าที่ใครก็ที่มันเลย
ที่มันครับ
ครับผม
ยากแล้วแต่ก่อน <laughs> ครับเลี้ยงยังไงก็อ้วน
ครับผมไม่ยากเลยใช่ไหม เลี้ยงยังไงก็อ้วนใช่ไหมตา
<laughs> ครับผม
เมื่อก่อนทำฉีดยาวัคซีนมีไหม
ฉี
สมัยก่อนตั้งแต่นู้นเลย
ด
ฉีดเหมือนกัน
เขาออกมาฉีดให้
บรรยากาศดีเนาะตาเนาะตรงนี้เนาะผมอยากให้คุณตาให้กำลังใจคนที่เลี้ยงวัวกำลังท้ออะไรประมาณนี้หน่อยครับตา
ครับ ครับสู้สู้ สู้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 
สู้ๆ <laughs> ตาคิดยังไงกับราคาวัวตอนนี้
มัน ไม่มีราคา
ไม่มีราคาใช่ไหม
ครับ แต่ก่อนนี่โอ้พอ มีใช้บ้าง
ครับ
นี่มันโอ้ย
ขอถามถึงเรื่องลูกชายหน่อยตา
แย่ ครับ
ลูกชายเขาไปทำงานอยู่ที่ไหน
ทำงานหมด
เขาไปทำงานอยู่ที่ไหน
ใต้
อ๋ออยู่ภาคใต้เลย
ครับภาคใต้
โอ้เขาไปทำงานอะไรอยู่ภาคใต้ครับตา
ตอนนี้ทำ อะไรเนาะ
ไม่ทราบกันใช่ไหมตาไม่เป็นไร
ไม่ทราบเหมือนกัน
อาจจะไม่ทราบเรื่องอาชีพของลูกชายเนาะ <laughs> แต่ผมก็อยากรู้นี่แหละโอเค
ครับครับครับผม <laughs>
ตาพาไปดูลูกวัวหน่อยมีตัวไหนที่ตาตั้งชื่อไหม
ไม่ได้ตั้งชื่อเลย
ไม่ได้ตั้งชื่อเลยใช่ไหม
ครับผม
เอาแปลว่าตาตั้งแต่เลี้ยงวัวมาไม่เคยตั้งชื่อวัวเลยบ่
ครับ
ไม่เคยตั้งชื่อวัวเลยนะครับ
<laughs>
นี่แปลกนะปกติคนโบราณเขาจะตั้งชื่อกันนะ นี่ครับ
ครับ
แม่วัวนี่ลูกกี่ตัวแล้วตา
นี่สองตัวแล้ว
อ๋อลูกสองตัวตัวผู้นี่ลูกเขาใช่ไหม
ลูกเขาแต่ก่อนเกือบถึงหมื่นแล้วนี่
เมื่อก่อนนี่เกือบถึงหมื่นละตัวแค่นี้
ครับ ครับ
ตาคิดว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงคนรุ่นใหม่ถึงเลี้ยงวัวไม่ได้ในสมัยนี้
เพราะ เขาขี้เกียจมั้ง
อาจจะตรงไปนิดหนึ่งครับผม
ลำบากเนาะเขาไม่อยากตานี่ทิ้งไม่ได้
ครับผม ทิ้งไม่ได้เลยใช่ไหม
<laughs> ครับ
มันผูกพัน
ครับ ผูกพันมาตั้ง
ตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
<laughs> วัยรุ่นแล้ว
ในนี้เนี่ยเก็บเต็มที่ได้กี่ก้อนครับตา
700
ประมาณ700 ก้อนได้เนาะ
ก้อน ครับ700ก้อน
งบทำตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าทำเองหมดตา
ครับ ครับ
ตาอาจจะตื่นเต้นนะผมบอกเลย <laughs> นี่ตาพาไปดูวัวงามหน่อยตาวัวเยอะขนาดนี้ตาไหวไหมเนี่ย
เหนื่อยกันเนี่ย ไหว
วัวเยอะมากเลย
ถ้าไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ครับ
แน่นอนจริงๆเดี๋ยวเดินตามตาไปดูครับ ชอบไหมที่ลูกชายซื้อมา
ชอบ
ชอบอยู่
จะชอบอยู่
ตั้งแต่สมัยก่อนเลยเคยมีวัวแบบนี้ไหม
และ ไม่มี
ไม่เคยมีเลยใช่ไหม
ไม่เคยมี
นี่ครับ ตัวนี้ความสูงประมาณ140บวกครับ
ครับไม่รู้
อันนี้เขาท้องยังใช่ไหมเป็นวัวสาว
อย่าง สาว
อ๋อเป็นวัวสาวนะครับเขาขึ้นบ้างยังตา
ขึ้นแล้ว
แล้วฝั่งนู้นล่ะผสมยัง
ไม่รู้
<laughs> ผมถามหน่อยสองตัวนี้ชอบตัวไหนสีแดงกับตัวนี้ ชอบสีแดง
สีแดงครับ
นี่คือตาแกชอบวัวสีแดง
ครับ
นี่ครับโอ้โหดูต้นไม้ครับ
<laughs> ครับ
พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับตา
4 ไร่ไปตรงโน้น
อ๋อ
กี่ไร่กว่า
ไปถึงนู่นเลยใช่ไหมตา
ครับ
โอ้โหล้อมรั้วไปถึงนู่นเลยนะครับ
นู่น ครับครับ
ผมก็คิดว่าอยู่แค่ตรงนี้นะครับผม
ไม่ใช่ <laughs> นู่นนาก็ประมาณ80 ไร่
อู้
<laughs>
นาของตา80 ไร่
ครับผม
ไม่ธรรมดา
สุด
โอ้โหคุยไปคุยมานะครับ
ครับ
นาข้างหลังพื้นที่ข้างหลังตรงนี้นะครับ
ครับครับ
คือนาของคุณตาทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม
อุ้ย ตาไม่ธรรมดาโอ้โหแปลว่าช่วงปล่อยวัวนี่สบายเลยใช่ไหมตา
สบายสบายเลย
นี่เอาเป็นว่าถ้ามีพื้นที่ก็เลี้ยงวัวง่ายขึ้น
ขึ้นไงขึ้น
นี่โอ้โหคุยไปคุยมาพื้นที่ตาเกือบ100 ไร่นะเนี่ย
ครับเกือบทางนี้เกือบ100 ไร่
ข้างหลังนั้น80 พื้นที่ปล่อยวัวตรงนี้4
ครับ
ไร่นะครับ
ครับ4 ไร่
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับผม
ครับผม
ผมถามตาอย่างนี้ รวมพื้นที่นาทั้งหมดกี่ไร่ครับตา มีที่อื่นอีกไหม
ประมาณ90 ไร่
โอ้โหนี่จริงๆด้วยโอ้โห
ไปถึงโน้นก็12 ได้12 ได้
ครับผม
<laughs>
แปลว่าลูกหลานก็สามารถมายึดอาชีพการเลี้ยงวัวได้เลยเพราะว่าพื้นที่ตาเยอะ
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ถ้าลูกสนใจมาเลี้ยงได้
ตาผมขอถามเลยว่าตรงนี้เป็นพื้นที่มรดกไหมหรือว่าตามาซื้อเองหรือว่ายัง
มรดก
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับตา
ของพ่อ ครับ
โอ้โห
เพิ่งออกโฉนด
เพิ่งออกโฉนดใช่ไหมตา <laughs> ตาแกหัวเราะเพิ่งออกโฉนดนี่ตาแกชอบวัวตัวนี้นะครับวัวสีแดงนะครับผม
ครับ สีแดงครับ
แต่ยังไม่ผสมนะตาเนาะ
ยัง
โอเคครับ
ดู
นี่วัวสวยตาจะมีอยู่3 ตัว
3 ตัว
นี่ครับ
มาเขาซื้อ
ไม่เคยมีวัวแบบนี้เลย
ครับไม่เคย
มองแล้วมันต่างกับวัวบ้านๆยังไงตา
ต่างเยอะ
เอาเป็นความรู้สึกของตาตาชอบแบบไหน
ถ้า ชอบอันนู้นก็ ชอบนี่ก็ชอบอันนู้นชอบเลี้ยงง่าย
เวลาตามองวัวงามนี้ตารู้สึกยังไง
รู้สึก ดีใจ
รู้สึกดีใจใช่ไหม
ครับดีใจมาก
นี่
เพราะวัวสวย
เพราะวัวสวยนี่แน่นอนจริง
<laughs> ครับครับ
เดี๋ยวผมให้ดู ตาแกชอบวัวแดงตัวนี้นะครับแกบอกว่าดีใจที่ได้มองวัวสวย
ครับ
เวลาเรามีวัวสวยแบบนี้คือ
ครับ
มันภูมิใจใช่ไหมตา
ภูมิใจ
นะ
มีกำลังด้วย
นี่ครับผม
<laughs> ครับผม
โอเคเอาเป็นว่าชอบใครชอบมันนะครับผมการเลี้ยงวัวนะครับไม่มีใครถูกใครผิดนะครับ
ครับครับ ครับครับ นี่ชอบเลี้ยงง่าย
ฝั่งนู้นก็ชอบเลี้ยงง่าย
ครับผม
วัวพื้นบ้านก็ชอบใช่ไหมตา
ชอบ
นี่ โอเคตาครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณตามากเลย
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ